สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตาชอบอุณานะคะป.3/3ค่ะ เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้จะมาปลูกหัวหอมค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ มีหัวหอมค่ะ แล้วก็มีมีด มีเขียง แล้วก็มีดินค่ะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำ มีแก้วน้ำปั่นค่ะ
แก้วน้ำปั่นเอามาทำอะไรคะ
เอามาเป็น กระถางปลูกต้นไม้ค่ะ แก้วน้ำปั่นที่กินหมดแล้ว เอามาใช้เป็นกระถางค่ะ ก่อนจะปลูกนะคะ ต้องแกะเปลือกยุ่ยๆอันนี้ออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นตัดหัวมันออกค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อให้ต้นใหม่มันงอกเร็วขึ้นค่ะ วางหอมลงไปบนดินได้เลยค่ะ โดยที่ฝั่งที่เราตัดนะคะ เอาไว้ด้านบนค่ะ กดลงไปเล็กน้อยค่ะ รดน้ำให้มันหน่อยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำค่ะ รดด้วย อ่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ลดอีกลูกลดอีกค่ะ
ชุ่มฉ่ำยัง
ให้ดินมันเปียกเยอะๆเลยค่ะ
ตัดลูกเปียกนิดเดียว
เดี๋ยวใส่อีกได้ค่ะ ได้ละค่ะ
ดินชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเสร็จแล้วค่ะ รออีก10 วันนะคะ ก็จะเห็นมันงอกออกมานะคะ ลุ้นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ